ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
แปรงฟัน นึกถึงนึกถึง
ยางด
อย่างดี
ี ยางรถที่ใส่ดีๆ Bridgestone Bridgestone นั่นไง
อ่า
วันนี้โกเชตมาแล้ว Bridgestone ก็มากันใหญ่
บิเซส อ่า
มียาง
ไปให้จบนะ ไปให้จบ
ผลิตภัณฑ์ใหม่
ไม่
มาเปิดตัวกันเต็มไปเลยเติมเติมเติม
แม่งอัจฉริยะบุคคลจริงๆ
อยู่ที่ Bridgestone ครับแน่นอนตอนนี้ก็หูสวยทุกปี
ครับผม สวยทุกปี และบูธอลังการทุกปี
ก็แค่คันเปิดงานโชว์หน้างานก็เป็นปอปอร์เช่959 แล้วอะ
โอ้โห แค่เห็นรถก็แบบว่า เวอร์แล้วอะเวอร์วังแล้วอะ
ในโลกนี้มีไม่กี่คัน แล้วก็จับใส่ผลิตภัณฑ์ยาง Bridgestone Potenza RE 0 0 5 แน่นอน
Bridgestone RE อ่าฮะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
71 RZ
ตรงไหนเขียน RZ วะ
เขาไม่ได้เขียนไว้ ข้างหลังมีอยู่
ใช่ RZ เหรอ
ใช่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 เป็นลาย RZ
ใช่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  RZ
คือต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นปีนี้เขาเปิดตัวของเอ่อใหม่ก็เป็น RE 71 RZ
ครับ
แต่ที่ประเทศไทยที่เราขายอยู่นั้น เราขายเรามี 71 RS อยู่
ใช่
เออ
เรามี line up ไหม
ใช่มัน
แต่เราอะเพียงพอแล้ว
ใช่
บ้านเราเนี่ย แน่ ๆ ยืนพื้น Potenza Sport Potenza Race
f o r Sport Race
RE 0 0 5 คือตัวนี้เลย
ถูกต้อง
นี
แล้วก็
่
RE 71 RS ที่บ้านเราขายอยู่
นี่
นี่
For Casual Sport นี่บ้านเราพร้อมจำหน่ายทุกเบอร์ทุกไซส์
อืม
ใช่ครับ
ไทยแลนด์มีหมดแล้ว
แล้วจะบอกว่าที่ล่าสุดที่เราไปทำการที่เราไป meet and greet มาจำได้ไหม
อืม
คนที่ใส่เขาบอกว่า เฮ้ย มันใส่แล้วมันดีมากเลยนะ
อืม
ไม่ได้คุย
เออ
นี่สวปนี่
นี่
Street Doc เป็นคนคิด
ใช่
ไหนไหนตัวไหนนะเราย้ำอีกทีหนึ่ง
นี่ไง แง่งนี้แง่งนี้
ไอ้กรงเล็บ
อืม
โค้งบางบอลเนี่ย
ของมาบอลพี่อะ
โค้งบางบอล
R E ศูนย์ศูนย์ห้านะ นี่เขาบอกเลย for casual sport
ใช่ ไอศูนย์ห้า
อ่า ส่วนนี้ก็เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ S 0 0 7 S 0 0 1อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นอะดูกันหน่อยละกัน
ใช่ครับ อืมเราแค่ให้ดูเฉย
ก็เป็นยางที่เป็น One Make Race อยู่ในการแข่งขัน
อ๋อ
One Make Race Gazoo Racing GR BRC ครับ
อ๋อ นี่ของสำหรับ
ใช่
เป็น Official Thai
เบียร์ โอ้
เป็น Official Thai
เป็นยาง circuit อะง่าย
เขาก็เรียกว่า Potenza RE 1 0 D ไม่มีบ้านเรา
ๆ ไม่มีบ้านเรา
ไม่มี
เออ
12D อันนี้ก็ไม่มีบ้านเรา
ใช่
นะครับ
อุ้ย
11S อันนี้ก็ไม่มีบ้านเราเป็น
เอส อันนี้ยางในตำนานอืม
Break the Record นะครับ คือยางที่สร้างสถิติหลาย ๆ สถิติในการแข่งขัน อันนี้ไม่มี
ใช่
อันนี้เป็นอันนี้เป็น Racing Use นะครับ
ใช่ครับ
เอ่อ
ไปดูเจ็ดหนึ่ง RS ไหมนั่นน่ะ
เราดูตำนานนี่ดีกว่า
อะไรตำนานเหรอ
โ o เทซ่าเจ็ดหนึ่ง
เฮ้ยไล่แต่ตำนานมาเลยเหรอ
เราเดี๋ยวดูครับ
Product Series ว่ะ
Potenza RE 0 1จุดกำเนิดครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอ
จริงเหรอศูนย์หนึ่งเหรอ
ปี 2001 ครับ
โอ้โห
ทรงคุณค่าครับ
ผมไม่ไม่รู้เลยนะหน้าตาศูนย์หนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
นี่หล่อเป็นเรซินแล้วนะครับ
เออ
น่าจะจากบล็อกยางวะ
ไม่น่ามีแล้วนะครับ
อันนี้คือ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ปีสองพันหนึ่งเริ่มจุดกำเนิดมา
หลังจากนั้นครับ RE ศูนย์หนึ่งติดตลาดครับ
วิวั วิวัฒนาการมา
เป็น RE ศูนย์หนึ่ง
อ่า
R
อ่า
ซึ่งบ้านเราฮิตมากครับ
ตอนนี้นะ
ตอนนู้นฮิตมากปี 2004 ฮิตสุด
อ๋อสองพันสี่ ก็จะหลอกลายมันสวยนะ
ๆในทรงไฮโซเนี่ย ในยาฮูซื้อล้อไม่สวยแต่ติดยางอันนี้มาซื้อกันกระถมทลายเลย
มีราคาแน่นอน
หลังจากนั้นก็เป็น
อ่า
RE 11 A
สิบเอ็ดเอ
ที่ที่เริ่มจะเป็น Potenza Sport แล้ว
อ่า
ที่เริ่มจะเป็น I RE 0 0แล้วเริ่มต้นเป็น
อ่า ครับ
0 0 0 0 4 แล้ว
อ่า
อารมณ์ใกล้เคียงกันดอกไม่สมมาตรซ้ายขวา แต่ก่อนหน้านี้สังเกตไหมครับ
อ่า
สมมาตรหมด
ใช่ อันนี้เริ่ม
แต่มายุคนี้เริ่มปี RE 11 จะไม่สมมาตรละ
มีเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการไปเรื่อย
อ่า นี่คือความเจ๋งนะ แล้วขยับทางนู้น
อ๋อ
ๆเขามีไล่เป็นปีเลยนะ เห็นไหมจุดกำเนิดไปดูไหมไปดูไหม
รู้ไหม
อ๋อ อันนี้ตระกูลไอ
อ่า
คอเรนซ่าเจ็ดหนึ่ง
ใช่กระตระกูลโมเดนซ่า นี่
อันนี้ปีหนึ่งเก้าเก้าห้า
ที่ผมเคยบอกคุณไง เคยใช้อะไรไหม เคยใช้
R
RE เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ด คืออันนี้เลย
อันนี้เลยเหรอ
คืออันนี้เลยที่ผมเคยใช้
โอ้โห
นี่
แต่ดอกเขาสวยมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนาะ
ดอกโคตรซิ่งยุคนั้นที่พลาด
ใช่
อืม
เจอดอกนี้ไปนะ
ใช้ปั๊บจะต้องแตกตรงนี้
อ๋อ
ข้อข้อข้อเสียของมันในยุคนั้นนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าก็สุดยอดของยางนะ RE เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็
ต่อมาครับ
อันนี้เจ็ดหนึ่ง R
เป็น R ก่อนดอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
เป็น R ก่อน อืม
นี่เป็น R
เป็นสมมาตร
นะฮะเป็นสมมาตร
เจ็ดหนึ่งอาปีสองพันสิบห้า
เจ็ดหนึ่ง R ใช่ครับ
เริ่มสวยก็สวยมาแล้ว
สองพันสิบห้าแล้วก็มาเป็นเจ็ดหนึ่ง RS
ดอกเริ่มซิ่งมาแล้ว นี่ฮะ
อันนี้ไม่สมมาตรละ
ใช่
ตรงนี้ไม่สมมาตรละ
ก็ตัวนี้ก็มีขายในบ้านเรา
อืม แต่ถามแต่ถามผมตัวนี้รีดน้ำดีกว่า
สวยนะ
อืม
อืม
เพราะว่า RZ ตรงกลางไม่มีร่องรีดน้อยมากอะ
นี่ไอตัวนี้
อืม
อันนี้มีสามร่องอ่ะ
เฟลเฟล
อืม
RS อ่ะ RZ มีสองร่อง
ตัวนี้เรานี้ดีกว่าแต่ตัวนู้นน่าจะคลิปดีกว่า
อืมใช่
เออ
แต่ต้องบอกว่า RZ ไม่มีขายในบ้านเรา
ไม่มีบ้านเรานะครับโอ้ย RX ก็พอแล้ว
อ่าใช่ แต่ RA ก็พอแล้ว บ้านเราก็มี RS p o t e n z a Red RE 0 0 5แล้วก็ p o t e n z a Sport นะฮะ นี่ลุงหลังปะ
โอ้นี่ยางแข็งนี่ยางแข็ง
หรือไม่อยากจาก G ห้าร้อยนะครับ
GT
อืม
เป็นรถของทอมเจียซูปรา
ปีที่แล้วด้วยนะ
อืม อันนี้เป็นของ GT สามร้อยนะครับ น่าจะมาจากทั้งคู่หลังทั้งคู่
นี่ไง
อืม
นะครับ น่าจะมาจากคู่หลังทั้งคู่
เฮ้ย ได้ไง ไอ้นวัตกรรมใหม่อ่ะ Enlighten อ่ะ
อ่า ตัวท่านผู้ชมว่าเนี่ยพยายามเป็นอย่างนี้
อืม
วิธีที่เขาใช้ก็จะมีเครื่องมือพิเศษ
นี่
จะเป็นใบมีด
ลงไป
เผาไฟ
อ่า
แล้วก็ขูดทุกอย่างเก็บคำถามคือทำไมนักแข่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
ขูด
racing line ตอนกลับเข้า pit ล่ะทำไมต้องไปวิ่งในออฟไลน์
อืม
มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักเผื่อเกิดวิ่งปกติเนี่ยน้ำหนักไม่พอ
อืม
ตกตาชั่งอีก ก็เลยต้องไปเก็บ
อืม
marble พวกเนี้ย เป็นสิบโลนะเว้ย
โอ้โห
แล้วก็มาขูดกันนะครับนี่อธิบายเป็นกิมมิคให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับ
เออ
สามร้อย
ใช่ AMG โอ้
อ๋อ นี่ไง ไอ้ World Solar Challenge Bridgestone พี่
ที่คุณนิวไปมา
ใช่
ที่ออสเตรเลีย
อ๋อ
คุณนิวไปมาที่ออสเตรเลีย
นี่เห
อ๋อ
เนี่ยใส่เนี่ย
รอใส่ยางนี้เหรอ
ใช่
ใช่
แอริแทน
เฮ้ยแต่แต่ชอบนะ
น่ารักนะ
พอเป็นยางเงี้ยเขาเขาทำลายยางเป็นชื่อ ผู้สนับสนุนใส่ไปหมดเลยว่ะพี่
เออ อ๋อใช่คุณเชื่อผมว่าอนาคตยางจะเป็นอย่างนี้แหละ
เออ ใช่ผมเชื่อผมเชื่อ
เออป่ะ เพราะทุกวันนี้ก็เหมือนเลย
อืม มันจะเหมือนไปอย่างนี้ด้วยฮะ
อืม แต่คุณต้องทำไปทำนี่มาเลยนะ
เนี่ย ติดนะเป็นสติกเกอร์
ไปทำนี่มา
เออ
ทำแจกทำแจก
เท่ดีนะ
แต่ยางในอนาคตแม่งเท่เลยนะ
ยาอนาคต
เมื่อก่อน ใครดีไซน์ยางแบบนี้คิดว่าบ้า
อืม
ดอกน้อย
ยังไม่ได้หรอกคนนี้เจ็ดหนึ่ง RS เป็นอย่างนี้เลยเหมือนเป๊ะ
ใช่
ต้นตระกูลครับ ไม่มีเหนือกว่านี้แล้วใน Bridgestone
โอ้โห RE เจ็ดหนึ่ง
ๆหนึ่งเก้าแปดสี่
เกิด หนึ่งเก้าแปดสี่อ่ะ
วันที่ยานตัวนี้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ
ผมเกิดได้สี่ขวบอ่ะ
คุณปู่เนี่ย
สองสองห้าห้าสิบหกดอกคมจิ๊บ
อืม ดอกคมกิฟ
เนี่ย ถูขาเลือดออกนะบอกให้
คม
จับดิ
ใช่
แล้วพี่คิดภาพเลยในยุคนั้นอ่ะ
โอ้ยคมมาก
คุณลุงคุณคุณปู่เราใส่แล้วซิ่งมาทำซิ่งกันกันเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
อืม
แม่งสนุกเลยนะในสนามเลย
นี่แหละ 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 นี่คือความเจ๋งของ Bridgestone ครับ
ใช่ครับ
นี่คือความพิถีพิถันทุกรายละเอียดของ Bridgestone ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยางที่อยู่ใน Lamborghini Reventon
อ่า
ที่ออกจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นที่ออกจากสำนัก Top Secret
อ่าฮะ ใช่
Top Secret Japan Top Secret
ไทยแลนด์
Thailand นะครับ รวมถึงออกจากสำนัก Street Doc
อืม
รวมถึง c a r t o Work
ฮะ
นี่คือความละเอียดละออความใส่ใจในการขับขี่ของท่านกับผลิตภัณฑ์ยาง Bridgestone แล้วก็สนับสนุนพวกเราเดินทางมาในทริปนี้
ครับ
เพื่อมาเอาความรู้ความสนุกมาฝากท่านผู้ชม
ใช่
นะครับอ่ะเริ่มต้นจากคลิปนี้กันไปเลยแล้วกัน ความสนุกของเรากำลังจะเริ่มขึ้น
เราจะไปดูว่ามีรถอันไหนที่มันเข้าตาเรามั่ง
ขอเริ่มจากหัวขบวน Rotary Exhibition
หัวขบวนเลย อ่า
แล้วทยอยไหลมาเรื่อยๆ
ไหลไปเรื่อย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ดิ
ขอได้ไหม
ก็ตามนั้นเลย
จัดไป
แต่อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยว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 ตอบมาดิ
อะไร อะไร
เรามีของรางวัลแจกด้วย
เฮ้ย แจกดิ
เออ
ใครที่ดูคลิปนี้นะครับเราก็จะมีพวงกุญแจ
พวงกุญแจ อ่า
แจกใครท่านแชร์กันไป
แชร์
นะครับ เรามีสิบอัน
ใช่
สิบคนที่ได้โชคดีภายในสามวันนี้ที่ดูคลิปสั้น
ใช่ แฮชแท็ก Bridgestone Thailand Auto Salon อืม
แค่นี้นะ เอาให้ชัด
แค่นี้ ใช่
ใครพิมพ์พิมพ์พิมพ์อวยไม่เอา พิมพ์อวยไม่เอา
อ่าใช่
พิมพ์อวยไม่เอา
ใช่ครับผม
เอาแบบจริงใจ
จริงใจเลย
ชอบยังไงรักแล้วพวกเราแบบไหนพิมพ์มาเลย
ชอบคลิปไหนพิมพ์มาเลย
แบบไหนยังไง แล้วก็แชร์กลุ่มโพเทนซ่าขับด้วย
อืม แชร์ด้วย ใช่ครับ
นะครับใครเอาง่ายๆคุณอยากจะแชร์อะไรคุณแชร์แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณแชร์ครบแล้วเนี่ย
อ่า
คุณรอรับรางวัลได้เลย
ใช่
เออ
มีแค่สิบรางวัลเท่านั้นนะ
อยากให้ใส่ใจโพเทนซ่าขับ
อ่าฮะ
Street Doc BridgestoneThailand
อืม นั่นเลย
สินทรสเต็กเฮาส์
อ่า
คุณใส่ใจเลย
ใช่
full function
อ่า มันวาว
มันวาว
ใช่ครับ
คุณใส่ใจคุณแชร์ครบอะไรครบ คุณเข้าไปโพสต์ในโพเทนซ่าขับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วคุณครบหมด
อ่า
คุณรอรับของรางวัลได้เลย
ใช่ เด็ดมากบอกเลย
ไปดูคลิปต่อไปฮะ